Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สิบแปด นะครับภายในของเขานะครับได้เบาะส้มนะครับหายากนะครับผม ภายในของเขานะครับก็จะดูสปอร์ตหรูหรานะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับพวงมาลัย multifunction นะครับสวยๆแบบนี้นะครับใครหาอยู่ไม่อยากให้พลาดกันคลิปนี้ดูให้จบนะครับมีที่เด็ด สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์ครับคลิปนี้ผมมีรถสวยๆนะครับสไตล์ผู้บริหารนะครับมารีวิวให้พี่ๆทุกคนนะครับได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กับตัว Toyota Camry สองจุดศูนย์ รุ่น G นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับภายในเป็นเบาะส้มด้วยหายากๆนะครับหลายๆคนตามหาอยู่นะครับคันนี้ราคาเพียง หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับดอกเบี้ยพิเศษมีให้นะครับเดี๋ยวมารับชมรายละเอียดตัวรถกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับด้านหน้าของเขานะครับไฟหน้านะครับชุดไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับที่เป็นลูกแก้วกลมๆใสๆนะครับมาพร้อมตัวไฟ Daytime Running Light ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เซ็นเซอร์ตัวกะระยะนะครับด้านหน้ามีทั้งหมดสองจุดนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ กระจังหน้านะครับเงาเงาเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับผมภายนอกนะครับอาจจะดูหรูหรานะครับแต่ภายในแล้วก็เครื่องยนต์นี่เขาค่อนข้างจะสปอร์ตมากๆนะครับด้วยเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ เหลี่ยมสันฝากระโปรงนะครับคมชัดนะครับริ้วรอยนะครับ แทบไม่มีเลยนะครับสภาพใสๆเลยนะครับคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ ตัว Camry คันนี้นะครับ ล้อแม็กล้อเดิมนะครับขอบ สิบหก นะครับเป็นแม็กอัลลอยนะครับรัดด้วยตัวยาง Bridgestone ตัวยางจะได้เป็นยางต้นปี สองพันยี่สิบสอง ไปนะครับสภาพดอกยางนะครับเท่าที่ดูแล้วนะครับลึกๆเหลือๆใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับ กระจกนะครับผมด้านข้างพับไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวให้ด้วยเรียบร้อยนะครับ คันนี้ก็มีการติดฟงติดฟิล์มนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับเหลี่ยมสันด้านข้างนะครับคมชัดทุกจุดนะครับผิวพรรณตัวรถนะครับ ใสบางเดิมนะครับรถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับไมค์กอไมค์มาแน่นอนคันนี้มาตรฐานเพชรยนต์นะครับ สำหรับภายในนะครับตัวตัวเบาะนะครับตัวเบาะของเขานะครับเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับสำหรับปี สิบแปด นะครับที่ได้เป็นเบาะส้มนะครับเบาะสภาพตึงๆแน่นๆ ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมปรับได้แปดทิศทางนะครับ สามารถนะครับตั้ง memory ไว้ได้ทั้งหมดสองตัวนะครับผม นี่ครับตัวแผงกั้นประตูนะครับกระจกไฟฟ้าออโต้สี่บานเลยนะครับแล้วก็เป็นลาย Kevlar นะครับลายไม้ Kevlar นะครับสำหรับตัว push start นะครับก็จะอยู่ที่ขวามือนะครับของพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ ก็จะให้อารมณ์สปอร์ตนะครับเป็นแบบสามก้านนะครับแบบหนังแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวลายไม้นะครับจะให้ดูอารมณ์ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ สำหรับฟังก์ชันตัวพวงมาลัยนะครับก็จะมีในส่วนของ Cruise Control นะครับไว้ล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็ปรับในส่วนของตัวหน้าจอนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ปรับ เครื่องเสียงนะครับ สำหรับเครื่องเสียงนะครับ ก็ได้เป็นเครื่องเสียงเดิมโรงงานนะครับผมตัวแอร์เป็นแบบ ดิจิตอลนะครับ ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาแบบอิสระได้นะครับ มีที่วางแก้วสองจุดอ่าสองใบนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับนี่ นะครับของเขาก็จะตัดตรงแต่งนะครับ เป็นลวดลายลายไม้นะครับ เป็น Kevlar ลายไม้นะครับ เกียร์ก็จะเป็นแบบเกียร์อัตโนมัติแบบถุงแบบนี้นะครับ ดู เท่ๆแล้วก็ดูหรูหรานะครับ ภายในนะครับ มี wireless charging นะครับ ให้ หนึ่ง จุดตรงนี้นะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับ ของเขามีการตกแต่งนะครับ ก็เป็นสีดำแล้วก็ตัด Kevlar ลายไม้นะครับ ภายในของเขาค่อนข้างจะดูสปอร์ตแล้วก็ดูหรูหรานะครับ ของตัว Camry คันนี้นะครับ นะ สไตล์แบบดูเป็นผู้ใหญ่แต่ว่าก็ยังให้อารมณ์แบบสปอร์ตอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ พาพี่ๆนะครับ ไปลองสตาร์ทเครื่องนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ดูกันนะครับ มากดกดสตาร์ทก่อน โอเคนะครับนะครับ ตัว เรือนไมล์ของเขา นะครับ นี่นะครับสวยๆนะครับคันนี้ ไมล์วิ่งไปได้หนึ่งแสนสองหมื่นนะครับผม ก็อยู่ในเงื่อนไขนะครับ สามารถใช้ดอกเบี้ยพิเศษรถโดนใจได้นะครับ ผ่อนได้ นะครับยาวๆเลยนะครับ ฟรีดาวน์ก็ผ่อน สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ เจ็ด ปีนะครับทำให้รถคันนี้ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็ ใครไม่อยากผ่อนยาวก็ผ่อนสั้นๆ แล้วก็มีนะครับ สี่สิบแปด งวด ดอกเบี้ยก็จะถูกลงอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า นะครับ มาดูกันต่อในส่วนของโครงสร้างนะครับ หัวน็อตนะครับ ตรงประตูนะครับ ไม่มีขยับนะครับ ซอกหลืบตรงประตูนะครับ น็อตเดิมนะครับนะการตีตรงนี้ก็ประตูไม่เคย ฝั่งนี้ไม่มีชนมานะครับ เม็ดอาร์ตคมคมชัดนะครับ ตรงประตู scuff plate มี scuff plate มาให้นะครับ ของ Camry ตรงรุ่นเลยนะครับ หัวน็อตฝั่งประตูนะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่เคยขยับนะครับ หัวน็อตก็แน่นสนิทนะครับ จุดแปะสติกเกอร์ของตัวรถนะครับ ก็ยังแน่นสนิทไม่มีพวกรอยละอองสีพ่นทับนะครับ นะครับ เบาะของผู้โดยสารนะครับ ของเขาก็ นะครับ สภาพตึงๆแน่นๆนะครับ นั่งสบายๆนะครับ ผมกว้างขวางอยู่แล้วนะครับ ก็ตัว Camry เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ ว่า เป็นรถหรูผู้บริหารนะครับ ภายในค่อนข้างจะ นั่งได้อ่ากว้างขวางแล้วก็สะดวกสะดวกสบายนะครับ มีที่วางแก้วตรงนี้ให้หนึ่งจุดนะครับ สามารถดึงลงมานะครับ แล้วก็ เป็นที่วางแก้วตรงนี้ได้นะครับ หรือว่า เป็นที่วางแขนนะครับ อ่าตัวนี้ก็พับออกไปนะครับ ด้านหลังพิเศษของเขาก็จะมีตัวแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาชมนะครับ นะครับตัวแอร์ อยู่ด้านหลัง นะครับ มีแอร์ด้านหลังมาให้นะครับ ครบๆเลยสไตล์รถหรูผู้บริหารนะครับ หรือว่านะครับ ไม่ต้องเป็นผู้บริหารก็สามารถขับขี่ได้นะครับ ผมว่าคันนี้ก็เหมาะมากๆนะครับ ที่จะเป็นรถนะครับ ครอบครัวสักหนึ่งคันนะครับ ที่มีคนโดยสาร นั่งหลังนั่งหน้าด้วยนะครับ เพราะว่าด้วยเครื่องยนต์นะครับ ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ถือว่าพละกำลังนะครับ คือไม่น้อยเลยนะผมว่าเป็นรถที่พละกำลังไม่น้อย สองจุดศูนย์ นี่สปอร์ตเลยนะครับ ภายนอกอาจจะดูหรูหรานะแต่ภายในเครื่องยนต์ของเขาค่อนข้างจะดูสปอร์ตแล้วก็ตัวเบาะนะครับที่เป็นเบาะส้มนะครับทรงสปอร์ตนะครับผม แล้วก็พื้นที่ห้องโดยสารเขากว้างขวางด้วยนะครับนั่งสบายๆนะครับมี legroom เหลือๆนะครับนั่งสบายเด็กๆนั่งได้ผู้ใหญ่นั่งดีนะครับ ด้านหลังของเขานะครับก็มีเซ็นเซอร์นะครับตัวกะระยะมาให้ทั้งหมดสี่จุด นะครับเซ็นเซอร์ทั้งหมดสี่จุดแต่ว่าตัว หน้าจอของเขาจะยังไม่มีนะครับก็เลยยังไม่มีตัวในส่วนของ กล้องถอยนะครับ ไฟเบรกนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับด้านหลัง โครงสร้างเดิม body เดิมๆนะครับ ตัวอักษรทุกตัวอักษรก็อยู่ครบสมบูรณ์ทุกจุดนะครับเดี๋ยวผมพาไปชม นะครับในส่วนของด้านหลังนะครับที่เก็บสัมภาระ ตัวกุญแจของเขาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับนี่ ดูด้านหลังนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับก็เป็นรถหรูผู้บริหารแล้วก็เป็นรถ ที่อ่าน่าจะเป็นรถเก๋งนะครับเรียกว่าไซส์ เอ็กซ์ แอล เลยดีกว่าเพราะว่าเป็นเก๋งขนาดใหญ่นะครับห้องโดยสารกว้างขวางที่เก็บสัมภาระก็กว้างขวางตามไปด้วยอยู่แล้วนะครับ มาเปิดดูล้อยางอะไหล่ของเขาโอเคล้อยางอะไหล่นะครับอยู่ครบนะครับ เครื่องมือแม่แรงนะครับล้ออะไหล่ก็ได้เป็นล้อแม็กล้อเดียวกับตัวรถนะครับ ด้านในรอยซีลทางมะพร้าวนะครับ อยู่ครบนะครับซีลเดิมนะครับ ฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับซีลเดิม ครับรอยซีลยังอยู่นะครับไม่มีรอยโดนทำสีมานะครับนี่พวกซีลทางมะพร้าวนะครับเม็ดอาร์ตคมคมชัดนะครับ ตรงนี้นะครับการันตีได้ว่าด้านท้ายของเขานะครับไม่มีโดนมาจากด้านหลังแน่ครับผม นะครับดูตัวไฟนะครับไฟเบรกด้านหลังนะครับ ไฟเดิมนะครับเป็น part เดิมโรงงานไทยโฮอิโตะนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ รถ โครงสร้างเดิมนะครับเดี๋ยวผมพาชมนะครับในส่วนของด้านหลังนะครับที่เป็น อ่าที่เป็นหัวน็อตของฝากระโปรงนะครับ ตรงนี้อาจจะเห็นยากนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่า เราจะเห็นอยู่นะครับ ว่าตัวหัวน็อตของฝาท้ายนะครับของเขาไม่เคยโดนถอดหรือว่าโดนขยับไปนะครับ น็อตเดิมนะครับไม่มีรอยงัดแงะนะครับเนี่ยครับไม่มีพวกรอยประแจเครื่องมือช่างนะครับมางัดแงะ นะครับ รถทุกคันของเพชรยนต์นะครับของเราค่อนข้างจะเป็นรถเกรด A อยู่แล้วนะครับรถต้องไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับไมค์กอไมค์มานะครับ ใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อมาให้ผมดูแลได้เลยนะครับผมบอยเพชรยนต์นะครับยินดีให้บริการให้คำปรึกษานะครับการออกรถการจัดไฟแนนซ์นะครับ มีบริการไฟแนนซ์นะครับวิ่งเซ็นให้ถึงบ้านเลยนะครับ นะครับหัวน็อตฝั่งนี้นะครับไม่มีขยับนะครับน็อตเดิม แผ่นเพจตัวรถนะครับคันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับก็เป็น ปี สิบแปด นะครับตรงรุ่นเลยนะครับตรงปีนะปี สิบแปด แท้สติกเกอร์มอกยังอยู่นะครับน็อตเดิมไม่มีขยับ นะครับซอกหรือประตูฝั่งนี้นะครับ ซอกหลืบเดิมๆนะครับ อ่าต้องขออภัยด้วยมัวๆนิดนึงมันย้อนแสงนะครับ นะครับหัวน็อตด้านแก้มนะครับไม่มีขยับ เดี๋ยวมาชมนะครับในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อเลยแล้วกันนะครับ สำหรับตัว ฝากระโปรงของเขาก็จะได้เป็นตัว โช้คนะครับค้ำฝากระโปรงนะครับก็เปิดง่ายๆคุณผู้หญิงก็เปิดได้ง่ายนะครับเปิดไม่ยากนะครับเป็นโช้คค้ำนะครับห้องเครื่องตอนนี้เครื่องยนต์ก็กำลังทำงานอยู่นะครับเสียงก็ นิ่งๆเงียบๆเลยนะครับเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ลิตรนะครับ ครับสำหรับจุด mark สีแต้มสีต่างๆครับจากทางโรงงานนะครับก็ยังอยู่ครบ เม็ดอาร์ตที่เบ้าโช้คนะครับเรียงตัวครบสมบูรณ์นะครับ นะครับตัว mark สีนะครับตรงหัวน็อตนะครับไม่เคยขยับ ครับน็อตที่ฝากระโปรงฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับตัวแผ่นกันความร้อนนะครับที่ฝากระโปรงนะครับสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งาน จุดแปะสติกเกอร์นะครับที่ฝากระโปรงนะครับที่แปะมาจากโรงงานก็ยังแน่นสนิทเหมือนเดิมนะครับไม่มีพวกรอยรองสีพ่นทับนะครับ ซีลฝากระโปรงเดิมๆนะครับ รถ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะครับเราการันตีรถไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับ นะครับน็อต เดิมนะครับ mark สีนะครับตรงฝากระโปรงอ่าตรงโช้คนะครับเม็ดอาร์ตต่างๆผมผมชัดทุกจุดนะครับ สำหรับตัวคานด้านหน้านะครับผมแล้วก็คานด้านข้างของเขาก็ จะมีการเป็นพุ่มนะครับพุ่มตรงนี้ออกก็อาจจะมองไม่ชัดเหมือนพวกอาออติสนะครับผมแต่เราการันตีได้นะครับคานด้านหน้านะครับเดี๋ยวดูด้านในอาจจะเห็นอยู่นะครับคานด้านในนะครับตรงๆสวยๆนะครับคานไม่บิดไม่งอ นะครับ นะครับทั้งด้านข้างด้านใน เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคันนี้กับตัว Camry สองจุดศูนย์ จี นะครับปี สิบแปด นะครับกับราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับดอกเบี้ยพิเศษมีให้นะครับ สองจุดเก้าเก้า เอาไปเลยนะครับส่ง แปดสิบสี่ งวดนะครับ สนใจคันนี้ติดต่อหาผมบอยเพชรยนต์ได้เลยนะครับให้ผม ดูแลและบริการให้นะครับผมดูแลให้เต็มที่เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก่อนจากกันนะครับรบกวนพี่ๆกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วพบกับผมใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ